เรียนอาจารย์ที่เคารพแล้วก็ขอสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักที่อยู่รอบข้างทุกคนนะคะสำหรับพวกเราเนี่ยก็เป็นตัวแทนของกลุ่มที่ 3 นะคะเวลาที่เราได้ไปเข้าค่ายวิถีชุมชนกัน ซึ่งในวันนี้นะคะในโอกาสที่พวกเราเนี่ยส่วนใหญ่เป็นนิสิตในสาขาวิชาภาษาไทย การนำเสนอในเบื้องต้นของเราจะขอนำทุกท่านนะคะเข้าสู่การนำเสนอด้วยการขับเสภานะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ
เศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงชีวิต ช่วยคิดช่วยทำตามพ่อสอน พ่ออยู่หัวผู้นำราษฎร ประชากรมีสุขทุกถิ่นแดน พ่อนั้นสอนความพอเพียงเคียงกายไว้ ทำให้ชีวิตเปรียบแก้วแหวน และทำให้บ้านเมืองไม่ขาดแคลน ถิ่นแดนชนบทที่ห่างไกล
ค่ะแล้วก็นี่นะคะก็คือเป็นเบื้องต้นนะคะของการนำเข้าสู่การนำเสนอในวันนี้ ถ้าถามว่าทำไมเราถึงใช้เศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นประเด็นหลักในการนำเสนอวันนี้ เพราะว่าเศรษฐกิจพอเพียงนะคะเป็นปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยได้พระราชทานแก่คนไทยทุกคน และที่พวกเราเห็นอย่างชัดเจนคือความพอเพียงที่เราสัมผัสได้จากชุมชนที่เราได้ไปเข้าค่ายพักแรมกันมาไม่ใช่พักแรมสิคะเข้าค่ายร่วมกันมาเป็นเวลา 2 คืน 3 วันนั่นเองนะคะ ซึ่งถามว่าพอเพียงอย่างนี้แค่การที่ลดค่าใช้จ่ายไหมไม่ใช่ แต่การพอเพียงนั้นก็คือการพึ่งพาตนเองได้ อย่างเช่น ชุมชนที่เราได้นำไปเสนอได้ไปศึกษามานะคะ ได้มีหลาย ๆ อย่างตามกรอบแนวคิดตามไวนิลดังนี้ค่ะอาจารย์ สิ่งต่างๆนะคะจากที่พวกเราได้ไปเรียนรู้กันมานะคะ เราก็สามารถสรุปกันมาได้นะคะ เป็นประเด็นต่างๆ รวม 7 ประเด็นดังนี้ค่ะ ประเด็นแรกนะคะคือประเด็นที่เราได้รับตั้งแต่การเรียนรู้ในส่วนของการอยู่ที่มหาวิทยาลัยศิลป์เลยค่ะ ซึ่งคณาจารย์ของที่นี่นะคะ ได้มีการปูพื้นฐานให้เราได้รับทราบกันอยู่แล้วว่า วิถีชีวิตชาวใต้มีผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งที่ถือว่าเป็นสิ่งที่เราเนี่ยมีการอนุรักษ์กันมาตั้งแต่โบราณ จนมาถึงปัจจุบันเราก็ยังต้องช่วยอนุรักษ์กันอยู่ก็คือข้าวสังหยด ซึ่งเป็นข้าวที่เป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นมีถิ่นกำเนิดที่จังหวัดพัทลุง และเราลูกหลานชาวใต้ก็จะต้องร่วมกันอนุรักษ์ไว้ให้อยู่ต่อไป ด้านที่2นะคะเป็นการเรียนรู้สู่สภาพจริงแล้วค่ะ คือเรานะคะได้มีโอกาสไปเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวสวนยางพารา ตอนแรกเราอาจจะคิดว่า สวนยางพาราเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่ทำง่ายใช่ไหม ความจริงไม่ใช่ มีหลายคนนะคะ เคยบอกว่าผู้ที่ไม่ได้รับการศึกษาเลยต้องเป็นชาวสวนชาวนา แต่ความจริงเราคิดว่าไม่ใช่ เพราะไม่ว่าจะเป็นชาวสวนชาวนาต้องมีความรู้ทั้งสิ้น ความรู้ที่จะให้เกิดผลผลิตเหล่านั้นมาได้ และทำอย่างไรที่จะให้ผลผลิตเหล่านั้นมีคุณภาพดี ย่อมต้องใช้ความรู้ ดังนั้นความคิดที่ว่าเกษตรกร เป็นคนที่ไม่มีความรู้จึงตัดออกไปจากกลุ่มพวกเราได้เลยค่ะ มันไม่ใช่เลย ข้อต่อไปนะคะชุมชนสองศาสนา ชุมชนแห่งนี้ทำให้เรารู้ว่าความแตกต่างศาสนาไม่ได้เป็นตัวกำหนดให้เรามีความแตกต่างทางด้านสังคม ศาสนาล้วนแล้วแต่มีจุดต้องการให้เราเป็นคนดีค่ะ และสองศาสนาที่เราได้ไปพบในชุมชนนะคะ ก็ทำให้เราได้รู้ว่าการอยู่ร่วมกัน แค่เรามีข้อตกลง และเรากล้าที่จะเปิดใจยอมรับซึ่งกันและกัน ก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยอยู่ร่วมกันได้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ชุมชนเข้มแข็งพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงอย่างรู้เท่าทัน เพราะอะไร เพราะตอนนี้เศรษฐกิจของบ้านเมืองของเราในตอนนี้กับ 10 ปีที่แล้วไม่เหมือนกันนะคะ ทุกๆ อย่างมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้ว แต่ทำอย่างไรที่จะทำให้เราอยู่ได้ การทำให้เราอยู่ได้คือการศึกษาหาความรู้ และเตรียมตัวพร้อมที่จะตั้งรับเท่าทัน อย่างเช่น ที่ชุมชนตะโหมดนะคะ ก็คือมีสภาลานวัด สภาลานวัดเพื่ออะไร เพื่อให้ทุกคนในชุมชนเนี่ยได้มาคุยกันแบ่งหน้าที่กันว่าใครทำอะไรส่วนไหน แต่ถึงแม้ว่าหน้าที่แตกต่าง ไม่ได้มีการกำหนดให้ความคิดแตกต่าง เพราะความคิดที่เป็นเป้าหมายก็คือการสร้างชุมชนให้เข้มแข็ง ซึ่งเป็นความคิดหลักที่เราเนี่ยจะต้องร่วมกันทำนะคะ ต่อไปก็คือวิถีการเกษตรแบบผสมผสาน การเรียนวิถีชุมชนในครั้งนี้ทำให้เราได้เรียนรู้วิถีเกษตรผสมผสานนะคะ ซึ่งปกติโดยส่วนใหญ่คนมักจะอาศัยการทำพืชเชิงเดี่ยว พืชเชิงเดี่ยวถ้าประสบปัญหาจะทำยังไง อาจจะต้องประสบกับการขาดทุนขาดแคลน แต่ถ้าเกิดว่าเราหันมาใช้การเกษตรแบบผสมผสาน ก็จะทำให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถมีผลผลิตที่หลากหลายบ้างมากยิ่งขึ้น มีสวนใกล้ท่า มีนาใกล้บ้าน มีผลผลิตเป็นอาหาร และเพียงพอต่อการจำหน่ายสร้างรายได้แก่ครัวเรือนด้วยนะคะ ต่อไปก็คือพออยู่พอกินสู่วิถีชุมชนท้องถิ่นก็คือ ชุมชนพอมีพอกินนะคะที่เราได้ไปศึกษาทุกคนพอมีพอกินอยู่แล้ว ไม่ใช่พอมีพอกินแค่ตัวเอง แต่รู้จักแบ่งปันให้ผู้อื่น สิ่งที่เราได้รับก็คือ ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในสังคมเมือง แต่ความพอเพียงไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในหมู่วงของเกษตรกร ความพอเพียงเป็นสิ่งที่คนไทยทุกคนต้องทำเริ่มต้นง่ายๆ จากเราที่ได้มีโอกาสไปศึกษาด้วยตนเองนำความรู้เหล่านี้มาบอกครอบครัว มาบอกชุมชนของเรา แล้วเราก็ช่วยกันขยายผลความพอเพียงให้ก้าวสู่สังคมใหญ่ เพื่อประเทศจะได้ไม่ต้องพบเจอกับปัญหาดังเช่นปัจจุบันนี้นะคะ อาจารย์ขาหลาย ๆ สิ่งนะคะที่พวกเราได้เอารูปมาติดนี้หลายอาจารย์อาจจะคิดว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยทำไมสีสันมากมายขนาดนี้แสบตาลายตาเปล่าๆเอามาติดทำไม พวกเรามีสัญลักษณ์นะคะ อยากจะให้มองพวกนี้เป็นสัญลักษณ์เชิงสร้างสรรค์ เพราะว่า สีเขียว สีเขียว สีส้ม สีเหลืองพวกนี้อาจจะดูมีความแตกต่างกัน พวกเราเปรียบเทียบค่ะ เปรียบเทียบกับอะไร เปรียบเทียบกับนิสิตทุกคนที่มีความแตกต่างกัน แต่ว่าอะไรคะ เราได้มีโอกาสมาอยู่หลอมรวมกันในวิชาวิถีชุมชน และสิ่งต่างๆ ที่เราได้รับคืออะไร ความรู้ทั้งในด้านของการสร้างฝาย ความพอเพียง เกษตรกร การทำผสมผสาน สิ่งเหล่านี้ถึงแม้ว่าเราจะแตกต่าง แต่เราได้รับความรู้เหมือนกัน และสิ่งที่เราทำได้เหมือนกันก็คือการรู้จักนำไปใช้ ขึ้นอยู่กับเราเนี่ยรู้จักวางแผนในการทำสิ่งต่างๆ เพื่อป้องกันกับทุกปัญหาที่จะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะอาจารย์ <laughs> อาจารย์คะมีข้อสงสัยอะไรบ้างคะ <laughs> มีเสริมไหมจ๊ะเพื่อนๆ ส้มเห็นส้มบอกว่าอยากจะบอกเรื่องอะไรจ๊ะ
ถ้าไม่มีครูขอชี้นะ
ค่ะสำหรับ ผลไม้แล้วก็พืชผักที่เราได้นำมานะคะ ก็เป็นการสื่อถึงที่เราได้ไปลงพื้นที่มามีเกษตรผสมผสานอะไรบ้าง มีตัวอย่างของผลไม้ของผักอะไรบ้าง เราก็สามารถนำมาจัดโชว์ได้ค่ะ
อาจารย์อยากรู้ไหมว่าทำไมที่จะต้องเป็นพวกขนมค่อมเนี่ยค่ะ แล้วก็ทำไมต้องเป็นขนมพวกนี้ เพราะอะไรคะ เพราะว่าสิ่งพวกนี้เนี่ย ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นขนมค่อมข้างในเป็นไส้มะพร้าว เพราะอะไร เพราะว่ามะพร้าวเก็บได้ข้างบ้านค่ะอาจารย์ เปลือกที่เอามาห่อก็เป็นเปลือกกล้วย กล้วยก็มีอยู่ข้างบ้าน เป็นขนมที่เราร่วมกันทำเอง อาศัยจากสิ่งแวดล้อมรอบข้าง ซึ่งทำได้ด้วยตัวเอง เนี่ยค่ะคือเป็นผลกำไรค่ะ ของการใช้วิถีชีวิตแบบชุมชนที่เรามีให้การทานเองด้วย แบ่งปันให้เพื่อนด้วย จำหน่ายได้ด้วย ทำได้ทุกอย่างเลยค่ะ วิถีชุมชนง่ายๆ แต่ว่าสร้างรายได้สร้างชีวิตให้กับประชาชนได้ค่ะอาจารย์
ครับก็ <coughs> กับผมก็ขอนำเสนอนะครับ ต้นไม้ข้างหน้าอาจารย์สงสัยหรือเปล่าครับว่าต้นไม้พวกนี้ทำไมถึงมีหลากหลายเหลือเกิน มีทั้งผักสวนครัวมีทั้งพืชประดับต่างๆครับสำหรับต้นไม้ข้างหน้าที่มีความหลากหลายก็คือข้างในนี้ก็คือต้นเศรษฐีเรือนต้นเรือนทองใช่ไหมครับข้างหน้าก็คือเศรษฐีเรือนนอกส่วนตรงนี้ก็คือกฐินที่มีความหลากหลายแบบนี้เราเปรียบเทียบให้เห็นถึงการทำการเกษตรในพื้นที่ก็คือจะต้องมีพืชที่หลากหลาย ซึ่งการที่จะให้พืชหลากหลายนั้น ก็จะทำให้เราสามารถเก็บผลผลิตได้ในแต่ละอย่างที่แตกต่างกันทำให้มีรายได้มาจากหลายทางนะครับครับ แล้วก็นอกจากนี้การสื่อว่ามีต้นไม้หลากหลายแบบนี้ ก็ทำให้เราสื่อได้ว่าเกี่ยวกับความสามัคคีของกลุ่มที่คนเราจะต้องมีลักษณะที่แตกต่างกัน แต่เมื่อมาอยู่รวมกันก็ต้องมีการปรับตัวเข้าหากันนะครับ ครับสำหรับกะลาขุดสำหรับที่นั่งขุดมะพร้าวนี้ก็คือ เป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับพื้นบ้าน ซึ่งเราหามาเป็นตัวอย่าง เพื่อนำเสนอเกี่ยวกับวิถีชีวิตของชาวบ้านครับ ที่จะมีการขุดมะพร้าวเพื่อประกอบอาหารต่างๆ ครับผม
คำถามเดียวกันนะครับกับที่ถามกลุ่มโน้นว่า สิ่งที่นิสิตได้รับ อันนี้อยากจะได้ของจริง สิ่งที่พูดเมื่อกี้ครูไม่มั่นใจว่า มันออกมาจากใจจริงทั้งหมด หรือเสแสร้งด้วยสำนวนโวหารของคนที่มีความลุ่มลึกทางด้านภาษา ดังนั้น ต่อไปนี้ คนที่อยู่ในวงวิทยาศาสตร์เช่นครู ต้องการรู้ก้นบึ้งของหัวใจที่แท้จริง นะครับว่าการที่เราศึกษาในรายวิชานี้ สิ่งที่เราได้รับ และคิดว่ามีคุณมีค่ากับเรา มีอะไรบ้าง ตัวแทนก็ได้ครับไม่เป็นไรคนที่มั่นใจว่า นะเชิญครับ
ที่อาจารย์บอกว่าอะไรนะคะ ที่พวกหนู present มาแบบนี้ เรียนเอกภาษาไทยเก่งสำนวนโวหารหรือเปล่าอะไรแบบนี้ หนูบอกเลยว่าหนูไม่ได้เก่งสำนวนโวหาร แต่หนูเป็นคนตรงๆก็บอกตรงๆเลยนะคะ ที่หนูไป ตะโหมดกับป่าบอนมา มันก็บ้านหนูเองเพราะหนูก็อยู่ป่าบอนใช่ไหมคะอาจารย์ หนูก็โม้เพื่อนใหญ่เลย แต่ว่าในที่นี้ตอนแรกหนูก็ไม่ได้มีความตื่นเต้นเท่าไหร่ก็ไปตรงนั้นบ้านพี่น้องเพอะไรแบบนี้ ก็ไม่ได้ตื่นเต้นเท่าไหร่ก็แบบ ไปดูอะไรอ่ะไปดูดำนาไปดูตัดหญ้าเหรอ ข้างบ้านเราก็ทำก็ไม่เห็นมีอะไรเลย ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นอะไรที่พิเศษ แต่ว่าพอเมื่อได้ไปสัมผัสจริง ๆ ก็ได้รู้ว่า มันเฮ้ยมันยากว่ะ ประมาณนี้ค่ะอาจารย์คือ เห็น ญาติพี่น้องอะไรที่ประกอบอาชีพแบบนี้คือเหมือนที่เพื่อนบอกว่าตอนแรกเราก็คิดว่าเนี่ยไม่เรียนก็ไปตัดยางเลย ไม่เรียนก็ไปทำนาเลย เหมือนเป็นคำพูดที่ดูถูกเสียดสีที่เรามีความคิดแบบนี้มาตลอดว่าเราต้องเรียนหนังสือนะ มันเหมือนการแบ่งชนชั้นนะคะแต่ว่าพอไปได้สัมผัสกับชุมชนจริง ๆ ก็ได้รู้ว่าเฮ้ยสิ่งรอบตัวเรานี่มันไม่ได้ เป็นเพราะว่าคนไม่รู้หนังสือหรือว่าคนไม่มีความสามารถทำเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนที่เพื่อนบอกไป คือต้องใช้องค์ความรู้และประสบการณ์ที่สั่งสมมาเป็นเวลานาน เพราะว่าไม่นั้นไม่ว่าจะปลูกอะไรหรือว่าทำอะไรถ้าไม่มีองค์ความรู้มันก็ไม่ประสบความสำเร็จใช่ไหมคะอาจารย์ ซึ่งหนูก็ได้เรียนรู้ตรงนี้ว่าการที่จะทำอะไรเนี่ยให้ประสบความสำเร็จหนึ่งก็ต้องมีองค์ความรู้ประสบการณ์ก่อน แล้วก็ต้องเรียนรู้อย่างจริงจัง แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่ได้รับก็คือ การมีน้ำใจ เพราะว่า ก็ได้รู้จักเพื่อนต่างคณะเยอะแยะเลย เหมือนพวกนี้ก็รู้จักกันหมด ไม่ได้อยู่คณะเดียวกันก็สนิทกันหมดแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่หนูประทับใจแล้วก็เขียนไปใน งานที่อาจารย์ให้เขียนด้วยก็คือประทับใจอาจารย์แล้วก็วิทยากร เพราะว่าตอนแรกที่เรียนก็ อะไรอ่ะก็เรียนรวม มานั่งฟังเฉยๆมั้ง วิชาเรียนรวมเรียนสบายๆมั้ง ก็ไม่ได้คิดเลยว่าลงวิชานี้จะได้องค์ความรู้อะไรมากมายขนาดนี้ แต่เมื่อสัมผัสและผ่านมาแล้วจริง ๆ ก็ได้รู้ว่าอ๋อองค์ความรู้มันเป็นเช่นนี้นี่เอง ไม่แน่นะคะ บางทีหนูสอบบรรจุครูไม่ได้หนูอาจจะใช้พื้นที่ที่บ้านมาทำเกษตรแบบนี้ก็ได้ เพราะว่าก็ได้เรียนรู้มาพอสมควร แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นอาชีพของบรรพบุรุษเราอยู่แล้วค่ะ
ก็เป็นคำตอบที่ครู ดีใจมาก นะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นคำตอบที่สอดคล้องออกมาจากใจจริงๆนะครับ ลักษณะของ เนื้อหาที่สื่อออกมา แล้วก็สิ่งที่ ลูกได้ตอบไปเนี้ย มันได้ตอบคำถามของใครบางคน ที่บอกว่าการที่มาเรียนในรายวิชานี้ นะครับ ลงไปเรียนเรื่องการทำนาเศรษฐกิจพอเพียงการกรีดยาง แล้วนิสิตจะได้อะไร เหมือนกับเอาเด็ก ที่เลี้ยงควาย เขาเลี้ยงควายเป็นอยู่แล้ว นะครับเหมือนกับเอาเด็กที่เลี้ยงควายซึ่งเลี้ยงควายเป็นอยู่แล้วไปสอนให้เลี้ยงควายอีกทีหนึ่ง แล้วมันจะได้อะไร พูดง่ายๆก็คือนิสิตที่มาเรียน ในรายวิชาวิถีชุมชนท้องถิ่น เป็นลูกของคุณพ่อคุณแม่ที่มีอาชีพทำนา กรีดยางเหมือนกับที่ลูกสาวบอกเมื่อกี้หรือตัวลูกสาวเองก็เป็นอย่างนั้นเนี่ย นะ ไม่ใช่เป็นเหมือนที่เขาว่านะหมายถึงว่าอยู่ในวิถีชีวิตของชุมชนที่เป็นเช่นนี้แล้วมันจะได้อะไร แต่สิ่งที่ลูกได้สะท้อนออกมามันก็ชัดเจนว่าลูกได้อะไรก็ขอบใจนะโอเคครับขอแค่นี้ครับ
ขอบคุณค่ะ